สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้เราก็มาตัดไม้นะคะ
คุณ
แต่ว่ามีด
ทำไมยังนั่งกระปอกไปตัดใหม่อะไร
มีดมันไม่คมค่ะ รับมีดก่อน
<laughs>
<laughs> รับมีดก่อนค่ะ มีดเขียววองหมดแล้ว
มีก็คือมีสวนะ
อืมคือมีดเขียววอนนี่ละเขียววองหมดแหละ โอ้ยสำหรับมีดแล้วเขาก็ตัดแล้วพอดี
อืม
ว่านั่นแหละ มันบอกคมตัวนี้ คมหมดเลยบัดนี้
ยังไงคือพายฉันรถกระบะแล้ว
เอาไปตัดเล็กนะตัดลวดนะก็มันละมีเงาน่ะ เหี่ยวฟันเหี่ยวว่องหมดเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องป้าแต๋น Channel ไลฟ์โต๊ะกล่อง ก็ฝากไทยช่องโอมแล้วก็มนต์ Channel ด้วยนะคะ วันนี้ก็ รับ เอฟ ซี ช่วงเช้า แต่มาแล้วก็เมื่อวานเมื่อเช้านี้ป้าวัด เอ่อป้าวัดเสา ที่จะตั้งโคมนะคะ ได้เท่าไหร่แล้ว ตอนนี้ก็พาสว ที่ป้าไม่ได้ตัดนะคะทุกคนป้าพาสว มาตัดไม้นะคะ เพื่อจะทำเสา ตั้งโคมห้อยโคมนะคะ ก็บ่ามืดนำทีม เดี๋ยวค่อยไปต่อไฟแล้วกัน ไฟห้องน้ำก็ต่อวันสองวันน่าจะเสร็จแต่วันนี้ก็เลยให้พามาตัดไม้ไผ่ก่อน แล้วก็จะตั้งเสาห้อยโคมรอบองค์ปู่นะคะ แล้วก็ จะมีตรงตรงป้ายองค์ปู่ด้วย แล้วก็ตรงพระพรหมนะที่จะห้อยโคมตกแต่ง เพราะว่าโคมมันมีอยู่ร้อยยี่สิบอันร้อยยี่สิบอัน ป้านับรอบ ลานองค์ปู่ได้สามสิบห้าแต่ป้าเผื่อไว้สี่สิบอยู่เผื่อว่าอยากจะขยับ ก็ยังเหลืออีกเยอะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวตกแต่งส่วนอื่นด้วยนะคะก็แล้วก็อ่าจะ
ไป จบแล้ว
ร้อยใบพวงเงินพวงทองเนี่ยประกอบอีกทีหนึ่ง ก็มีพอดีไปอ่านเจอคอมเมนต์
มาละแจ้งลายบ่มาหรอก
เล่าอีก
ระวังหัวเด้อหัวไปหัวมันเด้อ
คอมเมนต์
บุ้ม
โอ้พยานถือกล้องว่าเม็ดแปดสิบ
เออผ้าข่อยคมขนาดเลยป้า
โอ้
ไปตั้งก็ได้
จ๋า
งานนี้เสียพ่อผู้เฒ่าผู้แก่ทุกคนเออสว
ม่วนขนาดเลย
เดี๋ยวเราเราก็ไปเอาไปเอาไปเวลามือ
เขาบอกว่าทำงานอยู่บ้านยังไม่หนักเท่าอยู่ลานปู่ตอนเนี้ย
มือถอยนะ โอ้มือเด้อถอยเด้อ
ก็ จับจับจับโคนลากไปก่อน
ฮะ
เขาให้พูดถูก
เขาพูดถูกเลยแหละ
โอ้พูดตรงใจด้วยนะ
อยู่นี่อยู่นี่ลำบากแต่มีแต่ก็ก็มีความสุขเพราะเพราะว่าอยู่ได้ ถ้าไม่มีความสุขก็อยู่ไม่ได้
เดี๋ยวรีให้มันหมดก่อนค่อยตัด
เดี๋ยวก่อนยังไม่เล้าก่อนเริ่มไงเริ่ม
ไม่ได้มันรีบไม่มีกลมๆอ่ะนี่ก็ได้แบกไปทางโน้น
เออมีคนเด้อเขารับแล้วไป ไปช่วยกันรีก่อนเนาะ
รับเอาแต่ผู้เดียว
เอาก็บอกอยู่ไปรับเด้อข่อยก็ยังบอกอยู่เด้
เอาแล้วเราเอาไหม เอาใส่ไว้ไหม
อยู่หลังรถ
ตัดตัดหน้าก็ได้
ไม่ใช่ยาก
ต้องขึ้นโค้งถึง
ให้มันได้เม็ดแปดสิบมันจะได้แบบ สบายตัดตัด
ค่อยก่อน
ค่อยเกียร์
ค่อยก่อน
เม็ดแปดสิบ สี่สิบถึงห้าสิบท่อน
บัตรไม่มืดตัด
แต่ว่ารอบปูนค่อยค่อยตักไม้ไว้สามสิบห้าท่อน
ตายดอกวัด
มันมันต้องมีพระพรหมด้วยแล้วก็ตรงใต้ด้วยคนตรงแต่งงานแล้วก็ ก็เผื่อ
เดี๋ยวไป
ตัดได้นะค่อย แต่ข้างขวาค่อยเป็นสะท้อนแล้ว
ตัวเหรอ
ตัดไม้ไว้เรา
อย่างเนี่ยเนี่ยแบบนี้ไง
สามหลายเนี่ยคือไม่ได้สามท่อน
ได้อยู่แล้วสอง
เพิ่งจะไปนะแบบได้ ไม่ต่อได้ไปเพราะว่าให้ให้คมเฉย คมไม่หนัก ว่ามันเป็นคมเบาเบาลำไม่ได้
ใหญ่
ไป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 คุย ถ้าไม่แต่ดาวมันมันสูงไป เขาไปไม่ได้เรา เอาเอา ไป เอาไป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 ทำรอย ถ้ามันติดข้อมันเอาข้อ โอ้คม
โอ้ต้นนึงได้สามต้น
อาจจะได้สามคนได้หรอก
เนี่ยได้แต่ตัดล่าง
เลย
แต่มันมีเห็นแค่เห็นแค่แต่สาวเราลงตัวรักเลย แต่ลงตัวรักเลยฟังจนละเมอได้หรอว่าเรายังรักมันยังยังฟังได้ ยังฟังได้แล้วมันอยู่ที่ก็ต้องเรามือ มัน
ไม่ต้องไม่ไม่ยากไม่
ขึ้นแล้วเร็ว ออกขึ้นแล้ว น้ำเอาตัวนั้นมัน บึ้ม
นี่ตะล่ำเยอะเยอะนี่ตะล่ำหางมา ลมหนาวมาแล้วลมหนาวมาแล้ว เนี่ยลมแน่นอน
หมายเลขที่ท่านเรียกเพราะว่าท่านนอน ท่านนอนไปแล้ว เออคนมานั่งมองอยู่มองเดินนั่งด้วย มาแล้วเจ้าของสวน
หมดไม่ได้พอแล้ว
พอแล้วเจ้าของเป็นบาร์เยอะ
ไม่มีบ้านแล้วมั้ย แล้วจักมามาแล้ว
เออเจ้าของมาแล้วเจ้าของสวนเนี่ย
ตามไปแน่ตา ไปแน่
ไปหาต้นไม้อยู่ไง เมื่อวานแจ็คบินเขาไปเที่ยวนี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วัดแล้ววัดแล้ว
ท่านมาประดับ
ยังอะไรนะ
โอ้นะ
แล้วนี่นี่น้องนี่บอก มันใหญ่เลยต้องเยอะแล้วเยอะแล้วเยอะแล้ว ไป หาทางที่เที่ยวมาเลยสับปะรด
ตัดไม้เก่งเลยนะทำงานแบกเขาแบกโอ้โหไป
นี่
เราบ้านเราทำเอง
อะไร ถ้าไม่เทียบไปแล้วก็หาที่รองได้เนี่ย
นี่เนี่ยเนี่ย
ไอ้เด็กไม่
ไม่ ไม่เกี่ยวหรอกไม่ต้องรักกันทุกคน ไม่หรอก เรื่องนี้ที่ตรงกัน
ไม่
นี่เนี่ยเนี่ย
ไอ้เด็ก
ไม่เกี่ยวหรอกไม่ต้องรักกันทุกคน
ไม่
ไม่
เอาไม่เอา
ไม่
ยี่สิบยี่สิบก็ประมาณสิบลำไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงหรอกลำนึงแต่สามแต่สี่ หมุนหมุนไม้หมุนไม้ อันนี้ก็ถึงเอา เอาไปเอาไปเอาไปงาน
บอกแล้วซื้อแพมเพิร์สใส่มันค่อยนี่ ดีนะใส่มา
มันจะเตือนเอาก็เอามันจะเตือนอะไรนะนี่ก็ที่เปลี่ยนกลางเลยนะมันจะเตือน
มันคมอยู่เด่นคมอยู่เด่นเออคมแป๊บเดียวเองเอาเลย
มันข้อมูลเนี่ยนี่ไฟไฟเราแบบเนาะ ไม่มาเดินไปเนี่ยแต่ว่ามันคือเนี่ยเราเอาไปทำนี่